สวัสดีจ้า ยายดวงสิซั่วไก่เด้อมื้อนี้ ซื้อไก่บ้านมาโตหนึ่ง ต้มครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะ ใส่ข้าวนำ เราต้มไก่สุกแล้วเรามาฉีก ฉีกเป็นชิ้นชิ้นน้อยน้อยยาวยาวแบบซี้เนาะจ้ะ ใส่หยังบัดนี้ ใส่หมากพริก
เอายัง
หมากพริกลงไปจ้า
เอา
มาเลย ลูกมาเลย มาแล้วก็ฮ้อนฮ้องแล้วก็ถามลูกกินข้าวกับหยัง
อีก
ซั่วไก่ยั่วยั่วนะจ๊ะ ใส่ข้าวคั่วลงไป ต้มไก่ซั่วไก่ ข้าวคั่วลงไป ต้มด้วยผงชูรสนิดหน่อย ในต้มตอนต้มก็ใส่แล้วแหละเนาะ น้ำมันโอเคแล้วแหละ นี่ล่ะจ้ะ ขะลนขะลน หอมข้าวคั่วขนาดพี่น้อง ยายดวงต้มไก่ใส่ข้าว เอาข้าวสวยลงไปนำเด้อจ้ะ น้ำมันสิได้เข้มข้น บ่อยากให้น้ำมันใสปานใด นี่จ้ะ ในนี้มีผักแพว ผักบั่ว ผักหอมป้อมเนาะ ผักชีฝรั่งอะนะ แล้วก็ผักชีไทย แล้วก็ต้นหอม ผักแพรว ผักแพรว โอ้ ซิมเบิ่งดูเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง หอมเดะ อื้อ แซ่บคัก แซ่บหลายแซ่บหลาย บ่ต้องปรุงเพิ่มแล้วเนี่ย ตักตักจ้ะ มามา กระดูกกระเดี่ยวมันก็ใส่นำกันเบิดนี่แหละเนาะจ้ะ สิได้แห้น แซ่บคักปานหยังพี่น้องเอ้ย เอาผัก นี่จ้า มาจ้า มาจ้า เป็นตาแซ่บ โอ้ ตาแซ่บคักขนาด